บทนี้มีข้อคิดป้ายที่ติดตามถนน ชักชวนให้ผู้คนขับรถดีและปลอดภัย ประโยคส่วนประกอบถูกระบอบตามสมัย รู้ศัพท์ใช้ฉับไว พูดก็ได้ เขียนก็ดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทที่ 3 อ่านป้ายได้สาระ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับบรึ้นเสียงรถยนต์ดังแล้วเงียบไปบรึ้นบรึ้นเสียงเร่งเครื่องยนต์อย่างแรงแล้วผ่อนคันเร่งแต่คราวนี้เครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆต่อเนื่องพร้อมที่จะใช้งานนี่แหละครับงานประจำทุกเช้าของคุณพ่อกับผมสองคนพ่อลูกคุณพ่อไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องยนต์แต่พอจะมีความรู้อยู่บ้างส่วนผมมาคอยเป็นลูกมือครับ เจ้าโกรงรถยนต์กระบะคันนี้เป็นสมบัติของคุณปู่ยกให้คุณพ่อของผมหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการถ้านับอายุจริงแล้วเจ้าโกรงแก่กว่าผมหลายปีครับสภาพรถจึงเก่าจะติดเครื่องทั้งทีก็สั่นไปทั้งคันเผลอๆจามดังๆประตูรถอาจจะหลุดได้แต่ถึงจะเก่าจะแก่อย่างไรเจ้าโกรงก็ยังมีสิ่งทันสมัยเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจสีชมพูมีข้อความว่ารักเมืองไทยร่วมใจทำดีติดที่รถให้เห็นเด่นสะดุดตาเชียวครับคุณพ่อใช้เจ้าโกรงเป็นพาหนะคู่ชีพไปทำงานให้ความรู้แก่เกษตรกรในการประกอบอาชีพทำนาทำไร่ทำสวนซึ่งคุณพ่อเคยเล่าว่าได้น้อมนำแนวพระราชดำริการเกษตรทฤษฎีใหม่มาอบรมเกษตรกรให้ทำเกษตรบนพื้นฐานความพอเพียงพึ่งพาตนเองและคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมบางทีก็ใช้เจ้าโกรงบรรทุกสารพัดอย่างเช่นต้นกล้าปุ๋ยดินเครื่องมือทางการเกษตรเกษตรกรที่นี่มีความพร้อมที่จะพัฒนาการทำงานของคุณพ่อไม่คำนึงถึงวันหยุดบางครั้งเกิดปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมศัตรูพืชระบาดคุณพ่อจะรีบเร่งไปช่วยเหลือทันทีแก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้ไปก่อนบ่อยครั้งจนชินตาที่ผมเห็นคุณพ่อลงจากรถอย่างหมดแรงผมเข้าไปช่วยรับกระเป๋าเอกสารคุณพ่อก็บอกว่าถือให้ดีอย่าทำหล่นในนั้นมีโครงการที่จะต้องพัฒนาอยู่หลายโครงการทำให้ผมเข้าใจว่าไม่ใช่แต่นักเรียนเท่านั้นที่ทำโครงงานผู้ใหญ่ก็ต้องทำเหมือนกัน วันนี้คุณพ่อจะขับเจ้าโกรงพาผมน้องแป้งหอม และคุณแม่เดินทางไกลไปชมงานมหกรรมยานยนต์ที่ศูนย์แสดงสินค้า คราวนี้คุณปู่ไปด้วย ท่านบอกว่าจะไปช่วยดูรถเส้นทางออกจากหมู่บ้าน เป็นถนนดินแคบๆ ข้างทางเป็นคูน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำเอ่อล้นตลอดทั้งปี ทอดยาว ขนานไปกับถนนของหมู่บ้าน จนถึงถนนใหญ่ ระหว่างเดินทางเราจะไม่นั่งเฉยๆ แต่ชวนกันอ่านเลขจากป้ายทะเบียนรถคันหน้าบ้าง บวกเลขทะเบียนบ้าง ถอดรหัสตัวพยัญชนะ หน้าตัวเลขป้ายทะเบียนบ้างว่าอ่านอย่างไร เป็นพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่ พอเบื่อก็พากันอ่านป้ายตามเส้นทางที่ผ่าน ระวังรถสวน เสียงแป้งหอมอ่านแล้วต่อด้วยคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ หมู่บ้านของเรามีการทำงานหลายอย่าง ทำไมต้องระวังแต่รถของชาวสวนล่ะคะ คุณแม่ก็ต้องทำหน้าที่อธิบาย คุณพ่อครับ ขับรถให้เร็วกว่านี้เถอะครับ มีป้ายบอกว่าขับช้าๆอันตรายนะครับ ผมบอกด้วยความเป็นห่วง ป้ายเตือนว่าให้ขับรถช้าๆ เพราะถ้ามีอันตรายจะได้หยุดรถได้ทัน ถ้าขับเร็วหยุดรถไม่ทันจะเกิดอันตราย พออธิบาย ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็เข้าใจเมื่อเห็นคุณพ่อขับรถช้าๆ หลบก้อนดินก้อนใหญ่ๆ ที่หล่นขวางทางอย่างระมัดระวัง ก้อนดินนี่เองคืออันตราย ถ้ารถมาเร็วๆ หากหลบไม่ทันอาจเกิดอุบัติเหตุได้ คิดแล้วหวาดเสียว คุณพ่อขับรถมาถึงทางแยกถนนใหญ่ มีสัญญาณไฟแดงทำให้ต้องหยุดรถอยู่นาน คุณปู่ครับ คุณปู่สังเกตเห็นเหมือนผมไหมครับ ทางแยก3เส้นทางที่มีไฟแดงขึ้น รถติดทุกทางเลยครับ เขาไม่น่าจะมีไฟแดงเลยนะครับ รถจะได้ไม่ติด ผมพูดไปมองไฟแดงไป ไม่ใช่อย่างนั้น แหลมเอ้ย คุณปู่ท้วง เขามีไฟแดงเอาไว้ห้ามรถ ไม่ให้วิ่งมาตรงทางแยกพร้อมๆกัน เป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และเปิดไฟเขียวเฉพาะทางที่ให้รถวิ่ง สลับกันไป อุบัติเหตุก็จะไม่เกิด ถ้าคิดอย่างนี้โตไปแหลมจะขับรถได้ไหมนี่ คุณปู่เป็นกังวล เมาไม่ขับ คราวนี้ผมอ่านในใจแล้วครับ ผมว่าป้ายข้อความนี้เป็นปริศนา ผมไม่เข้าใจว่าเมาอะไร เมาจากการดื่มสุราอย่างเดียวหรือหมายรวมเมาอย่างอื่นด้วย เช่น เมาจากการเสพสิ่งเสพติด เมาใจ แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเมาแบบไหนก็ไม่ควรขับรถทั้งนั้นแหละครับ ปัญหาอยู่ที่คนเมาเขาไม่ยอมรับว่าเขาเมา มีแต่คนอื่นบอกว่าเขาเมา การแก้ปัญหาจากคนอื่นบอกไม่ได้ผลเท่ากับตนเองรู้ปัญหาของตนเอง แล้วจะแก้ปัญหากันให้ลุล่วงได้อย่างไรล่ะครับ นี่แหละที่เป็นปริศนาค้างคาใจของผม พี่แหลม ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ แป้งหอมถาม ถ้าแป้งหอมอ่านป้ายโรงเรียน ป้ายสถานีตำรวจ หรือป้ายสำนักงานของส่วนราชการนะ จะรู้ได้ว่าเป็นตำบล อำเภอ จังหวัดใด ส่วนป้ายอื่นๆ บอกรายละเอียดไม่ชัดเจน ผมบอกน้อง คุณพ่อขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้นเมื่อวิ่งมาถึงถนน4เส้นทางผมสังเกตเห็นว่าคุณพ่อขับรถตามเส้นทางที่บอกไว้บนแผ่นป้ายจราจรสีเขียวที่อยู่ข้างบนเหนือถนนและกำลังจะชิดซ้ายตามป้ายสัญลักษณ์ขึ้นทางด่วนคุณแม่ส่งเงินให้คุณพ่อเป็นค่าผ่านทางชัยโยผมร้องอยู่ในใจพอขึ้นทางด่วนถนนโล่งมีรถน้อยผมคิดว่าคุณพ่อคงจะเร่งความเร็วรถให้ฉิวปลิวลมแต่คิดผิดครับผมเห็นป้ายไฟกระพริบสีเหลืองบอกความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮ่าผมแอบถอนหายใจเพราะรู้ว่าคุณพ่อจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างแน่นอนขับไวไปวัดป้ายข้อความท้ายรถวัดคันหนึ่งที่แซงขึ้นไปเหมือนจะให้สติคนขับรถทั่วไป เรามาถึงสถานที่งานแสดงมหกรรมยานยนต์ผมรู้สึกเหมือนหลุดโลกพลัดหลงเข้าไปในอีกโลกหนึ่งก้าวแรกสัมผัสไอเย็นฉ่ำจนหนาวเยือกแสงสว่างจ้าส่องวูบวาบไปทั้งงานมองละลานตาพร่าพรายเสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวนด้วยภาษาไทยสำเนียงใหม่ที่ไม่คุ้นหูเสียงเพลงกระหึ่มโหมมารอบทิศทางมีบริษัทต่างๆนำรถยนต์ที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศมาแสดงทำให้เห็นความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์แถมยังมีสาวสวยยืนข้างรถแจกยิ้มหวานชวนมองทั้งรถทั้งคนคุณปู่และคุณพ่อเดินสอบถามพนักงานขายรถและรับเอกสารแนะนำรถยนต์มาศึกษาโดยคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้งานสมรรถนะของรถความเหมาะสมกับรายรับรายจ่ายซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และยากที่จะตัดสินใจผมได้แต่ช่วยถือเอกสารให้และตั้งใจจะนำข้อมูลในเอกสารไปค้นคว้าทำโครงงานที่เกี่ยวกับรถยนต์พฤติกรรมการขับรถยนต์ป้ายข้อความท้ายรถยนต์กับความหมายป้ายจราจรและป้ายของหน่วยงานต่างๆผมมีงานส่งคุณครูแล้วครับส่วนคุณปู่และคุณพ่อจะใช้เจ้าโกร่งรถกระบะคู่ทุกข์คู่ยากของท่านต่อไปหรือซื้อรถคันใหม่ผมไม่อาจเดาใจได้ครับ เอาละครับตอนนี้มาสู่ช่วงอ่านเสริมกันแล้วอ่านเสริมในวันนี้มีหัวข้อว่าคำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดาถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ คำและถ้อยคำเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นใช้ในสังคมย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาอาจเกิดขึ้นใหม่อาจเปลี่ยนแปลงการใช้บางคำและบางถ้อยคำมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปบ้างถึงกับเลิกใช้หรือตายไปก็มี ตัวอย่างคำที่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงข้างต้นมีอยู่มากคำหนึ่งที่ทุกคนต้องการหรือมีความสุขเมื่อนึกถึงคือคำว่าคนรักซึ่งมีใช้อยู่หลายคำเช่นคนรักคู่รักคนรู้ใจคนสนิทคนใกล้ชิดใช้ในอดีตถึงปัจจุบันถือเป็นคำสุภาพชิ้นในอดีตใช้เป็นภาษาปากปัจจุบันไม่พบใครใช้ เด็กในปัจจุบันใช้กับผู้หญิงเป็นคำแสลง คู่ควง แฟน ใช้ในปัจจุบันเป็นภาษาปากคำว่าแฟนมาจากคำภาษาอังกฤษว่า fanatic แปลว่าลุ่มหลง คลั่งไคล้ เกินกว่าความหมายว่าคนรัก กิ๊กเป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่ น่าจะมาจากคำว่ากุ๊กกิ๊ก ซึ่งพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ให้ความหมายว่า พูดหรือเล่นกันเงียบๆ ประจบ เช่น ไปกุ๊กกิ๊กกับแม่ไม่นานก็ได้เงินมา คำว่ากิ๊กใช้หมายถึงคนรักอีกคนหนึ่งที่คบกันอย่างไม่เปิดเผย คำที่มีความหมายว่า คนรักมีให้ใช้หลายคำดังตัวอย่าง และสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ที่ยึดมั่นวัฒนธรรมดีงาม ในอดีตน้อยลง และใช้คำว่ากิ๊กกันอย่างกว้างขวางทุกเพศทุกวัย เชื่อได้ว่าในอนาคตอาจมีคำอื่นที่มีความหมายทำนองนี้เกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้ใช้ภาษาไทย ควรพิจารณาเลือกใช้คำที่มีอย่างหลากหลายนี้ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 3 อ่านป้ายได้สาระ ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ